สวัสดีครับ ใส่หมวก เตรียมจะไปลกกา ซอย ผู้สาวลาวทางฝั่งลาว <laughs> หาทางไปบ่ได้ แม่น้ำโขงลัดทาง เลยหลบมาเลยสิมาทดสอบ นี่ ไมค์ ลอย ส่งมาแต่เมืองจีน ไมค์ลอย ไมค์ไวเลส ระบบการส่ง 2.4 กิกะเฮิรตซ์ ส่งได้ระยะไกลประมาณ 50 เมตรเพิ่นว่า เดี๋ยวสิมาทดสอบเบิ่ง ก็มี ตัวรับ ตัวใดละตัวรับ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ตัวรับ ตัวส่งจะมีไมค์ เดี๋ยวจะมาทดสอบเบิ่ง ว่าเสียง สิชัดเจนและสิส่งระยะไกลส่ำใดได้ เดี๋ยวสิทดสอบให้เบิ่ง อุปกรณ์เนาะ อุปกรณ์ให้มาเพิ่นก็มี แถมอยู่แต่ว่าเอาออกมา 2 ชิ้นที่จะใส่กับ กล้องสมาร์ทโฟนเนาะ เพิ่นก็จะมีแจ็ค ข้างเสียบเข้าสมาร์ทโฟนนี่ก็ แบบ 3 ขีด เสียบเข้ากล้อง ตัวรับนี่ แบบ 2 ขีดก็จะเสียบเข้าสมาร์ทโฟน แล้วก็จะมีตัวไมค์นอก ไมค์ลาวาเลีย ไมค์นอกสำหรับนี่ปกเสื้อ แล้วก็เอาไอ้ตัวนี้เหน็บในข้าง แอวข้างหยังก็ได้ เดี๋ยวจะทดสอบเบิ่ง ว่าระบบเสียง ระยะ มันสิไกลส่ำใด แล้วก็ระยะส่ำใด เสียงสิชัดเจนส่ำใด มาเบิ่งนำกัน ฮัลโหล เทส ฮัลโหล เทส ทดสอบไมค์ Andoer 2.4 กิกะเฮิรตซ์ ทดสอบระยะประมาณ 2 เมตรกว่า ประมาณ 3 เมตร เป็นไมค์ built-in จากไมค์ Andoer ทดสอบจะเดินมาอีกจักหน่อย อันนี้ก็ประมาณ 6 เมตร 6 เมตร เป็นจั่งใด เสียงใช้ได้บ่ ฮัลโหล ทดสอบ ไมค์ Andoer ไมค์ลอย Andoer ส่งมาจากเมืองจีน ฮัลโหล ทดสอบ เดี๋ยวเบิ่งอีกระยะหนึ่งประมาณ 10 เมตรเนาะ อันนี้ก็ประมาณ 10 เมตร 10 เมตรก็ไกลเติบเด้อ ธรรมดาเฮาบ่ได้ถ่ายไกลปานนี้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ฮัลโหล ทดสอบไมค์ Andoer ไมค์ลอย ตอนนี้กล้องที่ใช้ทดสอบก็เป็นกล้อง Open Camera แอป Open Camera ของสมาร์ทโฟนเด้อ ตอนนี้ใช้แอป Open Camera โหลดจาก Play Store เข้าสมาร์ทโฟน เพราะว่าใช้กล้องของสมาร์ทโฟน มันบ่รับไมค์ตัวนี้ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง ทดสอบเบิ่ง เดี๋ยวไปอีกจัก 15 เมตร ฮัลโหล นี่ก็ประมาณ 15 เมตร ฮัลโหล ทดสอบ เดี๋ยวไปจักฮอด 30 เมตรก็พอเนาะ ว่ามันสิใช้ได้บ่ เดี๋ยวเดินไปจนถึง 30 เมตรก่อน ฮัลโหล ทดสอบไมค์ Andoer ทดสอบไมค์ Andoer 2.4 กิกะเฮิรตซ์นี่ประมาณ 30 เมตรอยู่หม่องเสาไฟนี่ ฮัลโหล โหล ทดสอบ 30 เมตรก็พอ เป็นจั่งใดยังรับได้อยู่บ่ ฮัลโหล ทดสอบ ทดสอบ ประมาณ 30 เมตร หรือสิไปอีกบ่จัก 10 เมตรเนาะ ตอนนี้กำลังย่างมาอีก ให้มันได้จัก 40 เมตร เพราะว่าเพิ่นกำหนดให้ว่าส่งได้ไกลถึง 50 เมตร เราจะมาแค่ 40 เมตรก็พอ อันนี้ก็ประมาณ 40 เมตร 40 เมตร แต่บ่มีไผสิถ่ายไกลปานนี้ดอกพี่น้อง ทดสอบครับ เดี๋ยวไปฮอดจั่งจะเสียบสายไมค์ลาวาเลียเบิ่งว่าเสียงสิต่างกันบ่ จะเดินกลับแต่ตอนนี้ ฮัลโหล ทดสอบไมค์ Andoer ระบบ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ ส่งมาจากประเทศจีน ฮัลโหล ทดสอบเป็นได้เสียงขาดหายบ่ ขาดหายช่วงใด จะทดสอบเบิ่ง ฟังเสียงเบิ่งว่ามันสิขาดช่วงใดเนาะ ฮัลโหล ทดสอบ ทดสอบ นี่ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 10 เมตรคือเก่าแล้วตอนนี้ ให้เดินเข้าไปใกล้ๆ เห็นได้จัก 2-3 เมตร จะเสียบไมค์อันนี้เบิ่ง ตอนยังใส่ไมค์ built-in อยู่ เอาใส่ละหน้ากล้องไปทางใด <laughs> อันนี้จะเสียบเป็นไมค์ลาวาเลียครับผม เดี๋ยวจะเสียบไมค์นอก เสียบไมค์ลาวาเลียเบิ่ง เป็นจั่งใดตอนนี้ ฮัลโหล เสียบไมค์นอกเบิ่งแล้ว ทดสอบครับ ทดสอบระยะประมาณ 2 เมตร เป็นจั่งใด ทดสอบไมค์ Andoer ส่งมาจากประเทศจีน <laughs> ยี่ห้อหยัง ยี่ห้อ Andoer เป็นจั่งใดพี่น้อง เสียงพอใช้ได้บ่ระหว่างไมค์ built-in กับไมค์นอก